ครบทุกเรื่องกับวงการลูกหนัง โดยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นักเตะระดับโลก เดอะนัทซัดหมดแม็กซ์ สนับสนุนโดย งานหนักของดาวรุ่ง จอห์น เทอร์รี่ ชื่อนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของสโมสรเชลซี เขาเป็นกัปตันทีมผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร เป็นนักเตะที่แฟนบอลของทีมสิงโตน้ำเงินคราม รักมากที่สุด และเพิ่งจะประกาศอำลาสนามไปอย่างยิ่งใหญ่ จากความสำเร็จที่ทำมาตลอดทั้งอาชีพ อย่างไรก็ตามกว่าที่เทอร์รี่จะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ เขาต้องผ่านอะไรมามากมาย ทำมาแล้วทุกอย่าง โดยเฉพาะตอนที่เป็นนักเตะเยาวชน ที่หน้าที่หลักนอกจากการซ้อมของตัวเองแล้ว ก็คือการคอยดูแลนักเตะทีมชุดใหญ่เป็นอย่างดีสำหรับวงการฟุตบอลอาชีพ สถานะของนักเตะทีมชุดใหญ่ และนักเตะทีมเยาวชนนั้น เรียกว่าต่างกันราวฟ้ากับเหว นักเตะทีมชุดใหญ่เป็นเหมือนคนที่ถืออภิสิทธิ์ต่างๆในทีม และต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดี พร้อมกับได้รายรับมหาศาล และเป็นหน้าเป็นตา เป็นตัวทำเงินเข้าสู่สโมสร ส่วนนักเตะเยาวชน นอกจากการซ้อมตามปกติแล้ว พวกเขาต้องดูแลทีมชุดใหญ่เป็นอย่างดี บางทีมก็จะให้ทุกคนดูแลในภาพรวม หรือบางทีมก็จะระบุชัดเจนเลยว่า ดาวรุ่งคนนี้จะต้องคอยดูแลใคร อย่างเช่นจอห์นเทอร์รี่ ตอนที่เขาเป็นนักเตะทีมเยาวชน เขามีหน้าที่ต้องดูแลนักเตะในทีมชุดใหญ่ของเชลซีหลักๆ 2 คน นั่นก็คือเดนิสไวส์และจานฟรังโกโซล่ารวมถึงทำหน้าที่อื่นๆในภาพรวม ทั้งเรื่องของการดูแลอุปกรณ์ ทั้งลูกฟุตบอล และรองเท้ารวมถึงเสื้อผ้า หน้าที่หลักของจอห์นเทอร์รี่ก็คือการขัดรองเท้าและคอยดูแลอุปกรณ์ให้กับนักเตะทีมชุดใหญ่ให้ดีอยู่เสมอ หรือว่าจะช่วยซ้อมให้พวกนักเตะก็ได้ อย่างตอนที่เทอร์รี่นั้นคอยดูแลโซล่าเขาจะกลับบ้านก่อนก็ไม่ได้ แม้ว่าจะซ้อมในส่วนของตัวเองเสร็จแล้วก็ตามในเกมระดับเยาวชน เพราะว่าหลายครั้งหลังจากการซ้อมปกติโซล่าจะเอาลูกบอลมาซ้อมยิงฟรีคิกต่อ ตัวของเทอร์รี่ก็มีหน้าที่เตรียมลูกบอลและคอยเก็บบอลให้กับโซล่ามาซ้อมยิงฟรีคิกแบบครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าโซล่านั้นจะหยุด และเวลานั้นแหละถึงจะเป็นเวลาที่เทอร์รี่จะได้กลับบ้าน อีกคนหนึ่งก็คือเดนิสไวส์กัปตันทีมของสโมสรไวส์เป็นคนที่บ้าความเนี้ยบของสตั๊ดเป็นอย่างมาก เทอร์รี่ต้องคอยดูแลรองเท้าให้กับไวส์ให้มันดูดีอยู่เสมอ และเขาก็จะได้รับรางวัลเป็นค่าขนมราว 25 ปอนด์หากว่าไวส์สามารถทำประตูได้ มันก็เป็นเหมือนรางวัลเล็กๆ น้อยๆ ที่นักเตะทีมชุดใหญ่จะตอบแทนเด็กเยาวชนที่คอยดูแลอุปกรณ์ให้กับพวกเขา หน้าที่ของพวกเด็กฝึกในการดูแลทีมชุดใหญ่ยังไม่ได้มีแค่นั้น อย่างเทอร์รี่เขาก็ต้องเจอกับหน้าที่ที่ประหลาดๆอย่างเช่นการต้องไปนั่งบนชักโครกในฤดูหนาว เพื่อให้มันมีอุณหภูมิที่อุ่นลง เวลาที่นักเตะทีมชุดใหญ่มาปลดทุกข์จะได้ไม่ต้องนั่งบนคอห่านหนาวๆแบบสุดขั้วสิ่งเหล่านี้อาจจะดูเหมือนเรื่องบ้าบอ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดาวรุ่งแต่ละคนนั้นต้องเจอ เพื่อเป็นเหมือนแรงกระตุ้น ให้ตัวเองต้องยกระดับขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ให้ได้ อย่างเช่นตัวของเทอร์รี่ที่ไม่ได้แค่คอยดูแลนักเตะทีมชุดใหญ่อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง แต่ว่าก็ยังเรียนรู้และเก็บเกี่ยวสิ่งดีๆ จากรุ่นพี่ในทีมมาได้มากมาย เช่นเดียวกับจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเก่งกาจก็คือการไปหาประสบการณ์กับทีมในลีกล่างอย่าง Nottingham Forest สถานที่ที่ทำให้เขาได้มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง ได้สัมผัสกับบรรยากาศการแข่งขันแบบจริงๆว่ามันเป็นอย่างไร และหลังจากนั้นเขาก็ได้กลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ของเชลซีด้วยความพร้อมและเริ่มต้นตำนานของตัวเองในเวลาต่อมากว่าที่เทอร์รี่จะประสบความสำเร็จในระดับนี้จะเห็นได้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมามากมายไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราไปวันๆหากแต่เจอกับอุปสรรคต่างๆและการทำงานหนักอย่างไม่ลดละเขาถึงมีวันนี้ได้ นอกจากเทอร์รี่แล้วก็ยังมีดาวรุ่งคนอื่นๆอีกมากมายที่จุดเริ่มต้นไม่ต่างกันอาจจะต่างแค่ในรูปแบบอื่นๆที่แต่ละสโมสรได้วางเอาไว้แต่ว่าเส้นทางเหล่านี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างแน่นอนนี่คือเรื่องราวอีกมุมหนึ่งที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้ของพวกนักเตะระดับตำนานทั้งหลายว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต่างก็มีสตอรี่ที่แตกต่างกันไปแต่หากปราศจากความพยายามปราศจากการทำงานหนักและถอดใจไปก่อนความสำเร็จมันก็คงไม่มีทางเกิดขึ้น